คุณผู้ชมเห็นภาพนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรจริงๆเป็นคลิปวิดีโอเลยนะครับตอนนี้กำลังแพร่สะพัดอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียผมทำมาเป็นภาพนิ่งเนี่ยให้คุณผู้ชมได้เห็น2จังหวะชัดๆนะครับจังหวะแรกเนี่ย หญิงมีอายุคนนี้นะครับกำลังนั่งคุกเข่าแล้วก็ยกมือไหว้ซึ่งแน่นอนครับเด็กคนนั้นก็คือเด็กเชื่อมจิต ซึ่งกำลังมีประเด็นอยู่ณขณะนี้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับภาพต่อมาเนี่ยจะเห็นว่าเด็กเนี่ยนะครับเอามือ ลูบหัวของผู้หญิงคนนี้นะครับ กราบไหว้เคารพรักแล้วก็ศรัทธาเป็นอย่างมากแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเหตุการณ์เนี้ยมันมีการอมฮอนเกิดขึ้นหรือลูกอมนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้กับคุณผู้ชมฟังและเรามาวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่าโอ้โหอาการหนักนะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนี่ยนะครับคือทำกันถึงขนาดนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับมีความคิดความเห็นกันอย่างไร ในโลกออนไลน์เผยแพร่แชร์คลิปวิดีโอของผู้ใช้แอปพลิเคชัน X คนหนึ่งนะครับบอกว่ากราบขอขมาน้องไนท์อมฮอนไปอมฮอนนะครับ <laughs> นะครับลูกอมครับแล้วก็ร้องไห้ไป น้องให้อภัยแล้วค่ะป้าน้องหิวแล้วถามแม่เราจะไปกินร้านอาหารที่ไหนเอ๊ะยังไงคุณผู้ชมครับพูดแบบงงๆนะครับคือในคลิปเนี่ยมันจะเป็นผู้หญิงมีอายุคนหนึ่งนะครับเธอเนี่ยร้องไห้ออกมาเลยอยากจะเข้ามากราบขอขมาอาจารย์น้องไนท์นิรมิตเทวาจุติเชื่อมจิตเนื่องจากก่อนหน้านี้เคยปรามาสพระแล้วกลัวจะตกนรก โดยน้องไนท์นะครับได้ยื่นลูกอมให้1เม็ดเพื่อกิน มีสูตรให้ลูกอมด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับ และให้ทุกอย่างหายก่อนหญิงอายุคนดังกล่าวจะก้มกราบเท้าเลยนะครับอย่างบรรจงถึง3ครั้งทำให้น้องไนท์เนี่ยเอามือลูบหัวแล้วก็ให้อภัยผู้หญิงคนดังกล่าวก่อนที่น้องไนท์จะบอกนะครับว่าเขาไม่ได้ปรามาสน้องไนท์ ทั้งนี้ขอให้เขาปฏิบัติเยอะๆไปฝึกนั่งสมาธิเยอะๆเพื่อให้มีภาชนะรองรับไม่เช่นนั้นน้องก็ช่วยไม่ได้ถ้าครั้งหน้าเจออีกขอให้เรียกแล้วน้องไนท์จะให้มาคุยจากนั้นน้องไนท์ได้นำมือมาลูบหัวอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อทำการอะไรรู้ไหมฮะเขาบอกว่าลูบหัวอีกรอบหนึ่งเพื่อทำการเชื่อมจิตนะคุณผู้ชมครับเพื่อทำการเชื่อมจิต จนสำเร็จก่อนที่น้องไนท์จะถามแม่นะครับว่าเราจะไปกินอาหารร้านไหนทำเอาชาวเน็ตเนี่ยนะครับแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวเลยนะครับว่า สงสัยน้องน่าจะหิวแล้วนะครับ <laughs> คุณผู้ชมครับมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับนะนานาจิตตังนะครับแต่โอ้โหดูจากสภาพแล้วหญิงสาวบอกว่าไปปรามาสพระแล้วก็กลัวจะตกนรกก็เลยให้น้องไนท์เนี่ยนะครับมาช่วยนะช่วยเชื่อมจิตแล้วก็เอาฮอนนะครับลูกอมให้กินนะครับ พิธีกรรมอย่างนี้มันก็มีด้วยเหรอครับคุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนครับพอ เป็นสภาพของคนหนึ่งเป็นเด็กมากๆนะครับอายุ 8-9 ขวบคนหนึ่งก็เป็นผู้ใหญ่มีอายุมากๆนะครับผมเชื่อว่าคนก็อดเอาไปเปรียบเทียบไม่ได้กับน้องใบบุญนะครับเมื่อวานนี้ไปออกรายการโหนกระแสด้วยแล้วก็มีการถามเด็กนะครับอายุเท่านั้นนะครับบอกว่า ถ้าจะมีผู้ใหญ่มากราบเนี่ยนะครับนะน้องใบบุญเนี่ยบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าทำเลยเพราะมันเสียมารยาทผู้ใหญ่ไม่ควรจะกราบเด็กคือมันเป็นประโยคคำพูดที่สั้นมากนะครับ แต่ ไม่มีใครบอกนะไม่ได้มีแม่มาบอกคอยตอบอะไรให้นะครับน้องเขาพูดมาเองแบบชัดเจนมากๆทรงพลังอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันคือไม่ต้องถามเยอะ เสียมารยาท เสียมารยาทผู้ใหญ่จะมากราบเด็กเสียมารยาทไม่แล้วก็น้องใบบุญก็บอกว่าตนเองนั้นก็ไม่ใช่ผู้วิเศษนะครับเส้นทางของใบบุญกับเส้นทางของเด็กเชื่อมจิตเนี่ยนะครับเดินคนละทางเลยนะครับเดินคนละทางอย่างชัดเจนสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์ไปคนละแบบแล้วคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับ สมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390 บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ย10 ซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่ เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง390 บาท1ชุดมี10ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ390 บาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News EasyYukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็น